สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแจ้งเรื่องการบอกราคาลูกค้าผ่านทาง TikTok นะครับหรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเซียงกงเราเนี่ยครับเป็นสินค้ามือสองนะครับเพราะฉะนั้นราคาแต่ละช่วงเวลาเนี่ยครับแล้วก็ต้นทุนในการซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะมาไม่เท่ากันนะครับชิ้น 2 ชิ้นเนี่ยบางทีต้นทุนมาไม่เท่ากันด้วยซ้ำ เลยต้องบอกลูกค้านิดนึงถ้าหากว่าผมแจ้งราคาลงไปนะครับแล้วมีเจ้าอื่นที่ได้ราคามาค่อนข้างที่จะสูงกว่า มันจะเป็นการปิดช่องทางการขายของเจ้าอื่นด้วย เพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่ต้องการที่จะโจมตีใคร ผมไม่ได้แข่งกับทางไหนครับ ผมแค่ค้าขายส่วนของผม ผมอยู่รอดแล้วก็ลูกค้าใช้งานดี อันนั้นนะครับคือจุดประสงค์ของทางร้านเราจริงๆ เราอยากจะให้ลูกค้าใช้สินค้าที่ดีครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้กักนะ มีอะไรติดต่อหาผมทาง inbox ทาง Facebook หรือโทรหาผมก็ได้ครับ